อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาแกะดูแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่3กิโลร้อยเดียวนะ
3 กิโล 100
อ๋อ3กิโลร้อยหนึ่งด้วยมีคนบอก อ้าว เราก็โง่นะ เปิดไปเปิดมาดูนี้นะ แล้วมีการเปิดตรงนี้ได้อีก แฟบ yes <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีมีบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็จะได้เห็น เนี่ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะก็จะมีบอก ส่วนข้างในนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะเปิด เดี๋ยวเราจะเปิดตูด โอเคก็เป็นกล่องอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาครับ ปึ๊บ อ้าว อันนี้คือตูดนะ ข้างในก็จะมีพวกใบบอกนู่นบอกนี่ทั้งหลายแหล่ ทีนี้ขออนุญาตย้ายกล่องนะครับ ทีนี้มาเปิดเผย อันนี้คือฝาหลัง และอันนี้คือฝาหน้า เราก็จะเอาฝาหน้ามาก่อนนะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอก before the use case อะไรเงี้ย ก็ให้แบบว่าให้ลองเอา ให้ทำตามในส่วนที่เขาแนะนำอะไรเงี้ย อันนี้ที่สำคัญคือตรงเนี้ยมันมีสแกนลายนิ้วมือได้ด้วย คือไม่จำเป็นต้องเอาออกมา สามารถที่สแกนได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกดี อันนี้มาดูฝาหลัง อ้อ มีอันนี้ด้วย สายคล้องมือ เวลาเราไปไหนหยิบมาถ่ายอะไรเงี้ย แล้วมันก็สอดไว้ในมือ ก็ไม่หล่น แต่ถึงหล่นก็ไม่กลัว หล่นลงน้ำได้เลย ฟึบ โอเค นี่คือฝาหลัง จุดที่น่าสังเกตก็คือ ตรงนี้ ขอบเนี่ย มันจะเป็นขอบยาง ซึ่งเอาไว้ป้องกันเวลาน้ำมันจะเข้า มันก็ไม่สามารถเข้าได้ แต่ข้อสำคัญก็คือต้องปิดให้สนิททุกครั้ง โอเค วันนี้ก็ขอรีวิวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันว่าเราเพิ่งได้ตัวนี้มาสดๆร้อนๆ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ